ตู
รู้เดี๋ยวเล่นกัน สนุกเลยงานนี้
มึง
ใจ บุ๊กเกมเมอร์ได้ขอเล่นแล้วโอ้สวัสดีไอ้ควีนขอเล่นขอหอกมาเล่นหน่อย
ในของเล่น นี่ของกูดีกว่า
ดอกอันที่สองไง ใช้หอกฆ่านี่แหละ เฮ้ยหอกตีแรงว่ะเฮ้ย
กูจะสายดาบกูน่าจะใช้หอกได้ดีมากกว่า
เอาไปเดี๋ยวรอให้มัน drop อันที่สองก่อน เดี๋ยวให้มันจบก่อนให้ drop ไอ้ควีนอยู่ไหนเนี่ย ไปตายไหนอีกเนี่ยโอ้มันหมุนอยู่นี่เอาเฮ้ยเข้าไปอยู่ในต้นไม้ได้ไงเนี่ย เฮ้ยมันโกงไอ้ควีนโกงอยู่ในต้นไม้
เราได้เจอดาบฟักทอง
ตายแล้วไม่ drop
แบบที่อะไรนะ พูดแสลงเลยฟักคำว่าฟักนี่
ฟักทอง
ฟัก
เดี๋ยวเอาไปเล่นกับมันไป
ไม่อันนี้ดาบ
เล่นกับไอ้ควีนไปเล่นกับไอ้ควีนเนี่ย
ผมไม่ได้โกงนะ ก็ไม่ได้ตัวโกงซ้ำหาของเราโคตรเทพเลยไม่ได้ตัวโกงหรอกขี้เกียจ
หาของแทบตายเนี่ยขนาดไม่ใช่ตัวโกงนะเนี่ย
ใช่ ต้องดีตัวโกง
สวัสดีคุณไอ้ควีนครับมาอยู่ในต้นไม้โอ้ไม่ ทำไมดูเลือดไม่ได้วะ
ครับ ดูควายครับดูควายนะครับดูควายจะให้มันดูดเลือดจะเข้าตัวมันหรือไม่นะครับ
ดูเลือดขึ้นละ ไปสิไอ้ควีน แน่จริงมันเดียวมันเดียวแต่เดียวสิฟ้า
ตายได้เหี้ยอะไร
กูตาย <laughs> กูตายแหลกจะตายโอ้สุดยอด
ควายต้อง นี่คือควายแล้วควายตายเพราะ <laughs> อะไรวะอย่าตายด้วยฟอส ตายด้วยฟอสอะไร
เอา
ฟอสอะไรวะอ่านไม่ออกวะ เว็บสี่ละ กูสามเลย
โอ้มันจะไม่ไปตายได้ไงแล้วไอ้เหี้ย
แพลตินัมมึงก็อยู่ตรงนี้ด้วยในเกมเป้
โอเค เฮ้ยไม่เล่นไม่ดูเลือดแล้วไม่ดูเลือดแล้วจะโอเคได้
ใช่ไม่ดูดเลือดเลือดเข้าตัวช้ามาก โอเคนะครับ ต่อไปนะครับโดตายตายตายเหี้ยตายตาย ตายครับ
มันก็ยังไม่ตาย
ใช่มันก็ยังไม่ตายดิมันขี้โกง
สุดมาก
สุดมากเลยนะครับ ไปแล้ว เนี่ย ตายจบ
ไอ้ควีนะตายอยู่ไหน
ครับ ก็ได้ของที่ต้องการแล้วก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับบ๊ายบาย
เมื่อกี้
ใช่ตายแล้วตายแล้ว ขอจบคลิปเพียงนี้นะบ๊ายบาย say hi yo.